สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับโอ้โห ต้นซากุระนะครับต้นซากุระบานแล้วนะครับ ต้นซากุระบานที่วังปู่ปาริจิตนาช่างใหญ่นะครับผมโอ้สวยมากนะครับเนี่ย โอ้ FC ต้นซากุระนะฮะ สวยนะครับโอ้เดี๋ยวให้ดูความสวยงามนะครับ หรือว่า ต้นผักติ้วนะครับผม โอ้ดอกสวยเราซูมให้ดู สีออกชมพูชมพูหน่อยนะครับผมขาวๆชมพูนะครับ นี่นะครับแชร์กันไปนะครับแชร์กันไปนะครับ เห็นลุงพันธุ์บอกต้นผักติ้วป่านะครับ นี่ซากุระบานนะฮะต้นซากุระเนี่ย สวยงามมากนะครับเนี่ย ดูนะครับกิ่งก้านสาขา ยื่นออกมา สุดทึ่งนะสุดทึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอุดหนุนสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับผม ทุกตัวทุกผลิตภัณฑ์นะครับ FC แฟนคลับก็มาเรื่อยๆนะครับ FC แฟนคลับก็มาเรื่อยๆสนใจสั่งซื้อได้ทางไลน์ @TPSkinOfficial นะครับ ฝั่งนู้นก็มี FC มานะครับ เสาร์อาทิตย์วันหยุดนะครับก็หมุนเวียนมาเรื่อยๆนะเมื่อกี้ก็มาขอพรให้ลูกหลานไปเลิกได้เลิกเล่านะครับขอพรกับปู่นะ ไกลนะ น้อยนะวันนี้ มีน้อยนะฮะ มายินบอกว่าล้างมือ
มินเห็นแล้วมิน เห็นแล้ว เออเป็นอันนี้มันเป็นไดโนเสาร์
ล้างมือเสร็จแล้ว โอ้ยังนะ
ของเหรียญ
ช็อกบ่
อืม
ฟอสซิลเนาะ
ตอกหาสมบัติบ่
ตอกหาสมบัติ
หาไดโนเสาร์
ให้น้องเอ็ดมินน้อย เออ
ติดบ่นี่ติดบ่นี่
บ่ติด ตัดต่อลงคลิปได้นี่นะ
โอ้ไปถ่ายตอนไหนมา
ว่าหันนะย่างไป
คอยาว ถึง8 นาทีหรือยัง
ฝั่งนู้นนะ
ไหนไดโนเสาร์น่ะดูหน่อย
FC ก็มาเรื่อยๆนะครับวันหยุดนะครับไม่ขาดซ้ายนะครับที่ลานปู่นะ ก็อนุโมทนาสาธุสาธุนะครับ ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับ ที่มาขอพรนะครับผม ก็เดินนะครับ เดินถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะครับ นี่เป็นด้านหน้าหรือด้านข้างด้านหลังนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม ซึ่ง ก็มีทีมงานนะครับคอยต้อนรับอยู่ที่โดมอยู่แล้วนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ไม่ขาดสายนะ
แต่ก็อุตส่าห์บรรยายไปในคลิปอย่างดีว่ามันกินมาได้ตัวนี้
นี่นะครับทีมงานต้อนรับนะครับผม
จะไปเก็บไปแกงแต่ประคอบอกแม่แกง
ก็อยู่ที่โดมนะปักหลักอยู่ที่โดม
ชัดเจนชัดเจนหน่อไม้สองหน่อนี่บ่เหลือ
ใบสีสวยๆใบบูชานะฮะบูชาปู่
นี่สิพาไปเก็บผักกีอมอยู่นี่
แกะอันไหน
หนูหน่อย หนูหน่อย
ยังใครพูดนะ
หนูหน่อย เสียงใคร พี่เอ็ม
ถ้าโดนตีเอาโดนตีโลดเฮาแบบโดนเมื่อกี้
ไม่ใครมาเตือ
ก็หมอน คือหมอน
เอาเป็นบรรยากาศนะช่วงเที่ยงนะครับ ตอนนี้เที่ยงเป๊ะเลย เที่ยง5 นาที ที่ลานปู่นะฮะแดดออกแล้วนะ เมื่อเช้าอากาศดีอยู่นะเมื่อเช้า สายมาก็เริ่มมีแดดละ ให้ดูวิวนะครับ ให้ดูวิวปู่นะครับ วิวปู่
นาทีสนาเด้อเมื่อคืนนะ
1-0
เกือบรับแต่กลับมาได้อ่ะ
ชนะต่อเนื่องเลย ไม่ค่อยสะดุด
โอเคเนาะ
นี่ครับ FC ก็มาเรื่อยๆนะครับเนี่ยจอดรถอยู่ฝั่งบ้านพี่หนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะ
เราหมุนเมื่อวานเลย เจ้าหมุน
ไม่ได้ใส่โลโก้ช่องนานละ
ไม่ได้ใส่โลโก้
งานตีฆ้องนะครับ
เย้คนยังมาถึงในรถรถบรรทุกได้คนคลองอะไรเนาะ ใครทำน่ะ ห้ามกินนะข้างนอกนะหล่นแล้วทิ้งเลยกินแต่ข้างใน ใช่ข้างนอกสกปรกแล้ว นี่ยาสีเพลงนี่มวนนี่โหลดมาใส่ไว้ถ้าฟัง
เออนั่นแหละแล้วก็มาหมุน
อิมโพไว้ป่ะ
ฮะ
อิมโพไว้ป่ะ
อินไว้
ว่ามีลิขสิทธิ์
บ่มี
ชิดปากแปรก็ใส่
ฮะ
ชิด
ถูกนะครับหยิบได้เลยครับนี่เลย หยิบได้เลยครับผมเสี่ยงดวงมาเลยครับนี่นะครับในถุงทองคำถุงนี่ครับ
เพิ่นเอาอันนั้นเด้อปัจจัยใส่น้ำถาดผลไม้เด้อ
ครับ
อ้าวนุ้ยเอ้ย
ขอพรเลยครับขอเพิ่นเลย
ขอพรเบิดทุกอย่าง
ครับแม่ครับ
มันได้จาน
ครับผม
มาใหม่ <laughs> มาลบเล็ก เขาหาเงินหาคำได้
แม่มาใส่แม่
เหรอ
มาเราใส่
นครทำผู้ใด คือพระ
ธาตุพนม ว่า
มาหลายๆเทื่อเด้อเขาก็ได้
บ้านมือก้อนก็ไปกับลุงอยู่ไปห่มผ้าพระธาตุ คนหลายหลาย
นั่นนอนมาอยู่นี่
ครับ
ค่อยเบิ่งอยู่เลยนะ